จาม วันนี้แสดงที่ไหน
กินซ่ารังสิตจ้า
หมอลำใจเกินร้อย
กับโตเกียวมิวสิกจ้า
พ้อกันแท้พี่น้อง มื้อนี้ตั้งสองเวที หันใส่กัน หันข้างใส่กันเลย
แม่น
เขาเรียกว่าประชันกัน แบบว่าผู้หนึ่งเล่น บ่แม่นเล่นพร้อมกันเด้ ผู้หนึ่งเล่น ผู้หนึ่งลง ผู้หนึ่งลง ผู้หนึ่งเล่น ค่ะ กับทีมงานโตเกียวมิวสิกนะคะ หมอลำใจเกินร้อย บัตรราคา 260 บาทเลยเนาะ
แม่นจ้ะ ถือว่าถืกนี่
ถืกตัวเนาะ บ่ถืกจั่งใด
แม่น
ก็ปกติแต่วงหนึ่งก็เกือบ 200 เลยเด้ หาเทื่อบ่อยู่ในกรุงเทพฯ กินซ่ารังสิตค่ะพี่น้องขา บรรยากาศหน้างานตอนนี้ มากินก๋วยเตี๋ยวกับจ่าม พุ่น ห้างหน้าเวทีหมอลำ แล้วพี่น้องไปเบิ่ง จัดโดยพระประแดงโปรโมชั่นนะคะ ป๊าด ยิ่งใหญ่ค่ะ มื้อนี้อัน ใจเกินร้อยบ่ได้ตั้งเวทีหม่องเก่าเด้ ปกติใจเกินร้อยสิตั้งก่อน อยู่แต่ทางพุ่น บัดนี้ ฝั่งทางพุ่นเป็นของโตเกียวมิวสิก แล้วฝั่งทางนี้เป็นของหมอลำใจเกินร้อย ป๊าด ที่โท ยิ่งใหญ่ค่ะเด้พี่น้องขา สะออนสะออนมาเด้อ ผู้ใดอยู่ใกล้ ไม่ได้มีแค่วันนี้นะคะ พรุ่งนี้ก็อยู่ที่ตลาดรวยทรัพย์ โอ้ หลายงานอยู่เด้อค่ะพี่น้องขา ที่จะได้ปะทะกัน แล้วก็หายากพร้อมที่จะมีโอกาสได้เจอกันแบบนี้นะคะ เบิ่ง พุ้นน่ะ ยิ่งใหญ่บ่ ใหญ่คักเด้พี่น้อง อยากให้พี่น้องมาสัมผัส อยากให้พี่น้องมาเบิ่งความยิ่งใหญ่อลังการ พุ้นน่ะพี่น้อง อันนี้เวทีของทีมงานหมอลำใจเกินร้อย บอยศิริชัย ส่วนฝั่งนี้เป็นของโตเกียวมิวสิก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ เบิ่งพุ้นน่ะ กว้างขวางนะพี่น้อง กว้างขวาง มาแต่เว็น มาแต่เว็น ม่วนแต่เว็น เล่นแต่เว็น เล่นตั้งแต่ทุ่มหนึ่งนะคะ สตาร์ทความม่วนความมันตั้งแต่ 1 ทุ่มเป็นต้นไปเลย อยากให้พี่น้องมาสัมผัสเบิ่งกับตา โอ้ เลิศหลาย ทีมงานของโตเกียวมิวสิกก็มาถึงแล้ว ทีมงานใจเกินร้อยก็มาถึงแล้ว พร้อมสแตนด์บายแต่งหน้า ทำการแสดง พระเอกนางเอกมาเบิดแล้วพี่น้อง อันนี้งานหน้างาน บรรยากาศดีพี่น้อง บ่มีฝน ลมวอยๆ เลยนะคะ บรรยากาศดีมาก ร้านค้าร้านขาย อันนี้น่าจะเป็นแม่ๆ ทางทีมงานโตเกียวมิวสิกค่ะ แล้วก็พระเอกทางโตเกียวนะคะ แจ๊กกี้กับจามมากินก๋วยเตี๋ยวค่ะ โอ้ย ได้แล้วตอนนี้ ถ้านางกอดเธอเทนาบุญกุ้งตึงอยู่แท้ <laughs> อิหยังก็ <laughs> โอ้ อันบักช่องในขาแม่ก็ย้อนหิวข้าวได้บางที เนี่ยอีจำไม่กิน โอ้โห หิวอยู่ได้เบิดเด้อว่าติ
จามอยู่ขาไม่ขาด ขาแม่ท้อง
จามศูนย์แล้ว จามศูนย์แล้ว จามศูนย์แล้ว
จ้า แม่จ้า ขอบคุณจ้า
เออ
เสื้อเขียว ใส่ก๋วยเตี๋ยวไหมครับ
ได้กินแล้ว เออ เอากินมาดิ
หมูด้วยเนี่ย